ศูนย์สิริกิติ์
สวัสดี <laughs> สวัสดีเสียงสูง อายจังเลยไม่ค่อยได้ถ่ายข้างนอกอย่างเงี้ย นี่อยู่กับเมย์ ตอนนี้อยู่ที่พูดพูด
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์เดี๋ยวเราจะพาไปที่บูธเรานะว่า
ไอ้หน้าโล้น
อยู่ตรงไหน ไม่มีเวลาทำอะไรกับหน้าเลย
ไปเราจะพาไปดู
สด
นี่เราตั้งแต่เราเดินเข้ามา อยู่ข้างล่าง แล้วเราก็เดินมาที่ทางเข้า ที่เราจะบอกโดยละเอียด ผ่านจุดตรวจ
ๆนี่ทางเข้า
ตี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 ห้ามเข้าจ้ะ ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้า
<laughs> สัตว์เลี้ยงอืม
เดินเข้ามา ผ่านประตูนั่นสิมองไม่เห็นเลยอะทำไงอะ
นี่เดินมาผ่านประตูก็จะเจอสตาร์บัค
อืม
พอเจอสตาร์บัคปุ๊บเลี้ยวขวานะคะ
อย่าลืมกดตังมาร้านเรานะ อ๋อ แต่ถ้าไม่กดเราก็รูดบัตรได้
นี่
ตรงไป
ตรงนี้
เดินเร็วๆเดินเร็วๆเดี๋ยวคลิปยาว
อ่าเดินเร็วๆตรงนี้จะเป็น
หันกลับมาหันกลับมา ขึ้นบันไดนะขึ้นบันได
บันได
ขึ้นบันได
บันไดตรงนี้ดูดูป้ายได้ จะมีป้ายเราไปที่บอลลูมฮอเอ
เหรอ
ใช่ เดินขึ้น
แล้วเราก็จะมาเจอ มีคำถามอยากรู้มาก ใครรู้บ้าง ส่องไปที่ผม
เนี่ยพื้นอะพื้น เห็นปะลายมันขาดขาดหายหาย
นี่เขาตั้งใจหรือว่าอะไร อ่ะ กลับหน้ามากลับหน้า เอ้ยยัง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 พอตรงมาเราจะเจอเห็นป้ายอย่างนี้
Thailand on the Expo แต่เลี้ยวค่ะ
แต่เราเราเลี้ยว เราเลี้ยว เราไม่ไปทางนั้น
เราเลี้ยวขึ้นมา
ย้ำว่าเลี้ยวนะ อย่าไปนะ เราก็ตรงไป หันหน้ากลับมาก่อน มาตรงหน้าห้องบอลลูน ที่นี่ก็จะมีร้านพี่กันกันตถาวร
เดี๋ยวนะ อันนี้ห้องบอลลูม
ร้านทูมอโร่นี่ นี่ร้านพี่กันอยู่นี่ร้านพี่กันอยู่นี่
ร้านพี่กันร้านพี่กัน
ร้านพี่กัน คุณกัน
คุณกันตถาวร
นะ
Tomorrow Shoes
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ร้านเรา
จะตื่นเต้นทำไม อันนี้อันนี้
เค เอ็ม Shop มันกลับด้านอะ
มาให้ถูกด้วยนะ เข้าใจปะ
ไหนป้ายหน้าโรน
นางใส่เสื้อคู่อ่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบาย
นี่จะเป็นจะเป็นอีกคน เป็นอีกคนที่จะอยู่กับเราก็ถ้ามาเจอก็ถูกต้องละ ร้านนี้แหละ
เต้ อย่าลืมมาล่ะ โอเค โอเค จัดบูธเองด้วย ไปแล้วบายบาย